มาเบิ่งตอนอันข้าวต้มนึ่ง มันก็ธรรมดาบ้านเฮาล่ะวะ แฮงอยากโชว์ฝีมือเจ้าของอะแหม อันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนี่ นี่ฝาดแรก อันนี้คือหม้อสอง เฮ็ดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ บัดทีนี้ส่วนมันเหลือกระดาษบ่พอห่อ กระดาษเบิด สิไปซื้ออีกก็ซื้อยาก มันอยู่ไกลไกลร้านก็ได้ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นของหวาน พัฒนา พัฒนาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป จักมันสิเป็นอิหยังดอก แต่ก็จะให้เบิ่ง นี่ล่ะ ชีวิตเมืองนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ จะเอามันได้ดังใจเจ้าของบ่ได้ดอก อันใดอันหนึ่งขาดก็ต้องหาแนวเฮ็ด หาหัวจิกนิกจอกหลอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิ่งนี่เป็นตาแซ่บบ่นี่ สิอยากนำเด้ เบิ่ง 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 คิดว่าสิเปิดเบิ่งข้าวต้มหม้อนี่เบิ่งมันสิสุกไปยัง อุ้ย อุ้ย ฮ้อน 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 งาม ฮะ เอามาเปิดเบิ่ง จะหามีดกัน ว่ากรรไกร กรรไกร มีกรรไกรตัด เบิ่งเด้อ นี่ นี่ เห็นบ่ อันที่เหลือจากห่อข้าวต้ม เพราะว่ากระดาษบ่พอ กระดาษเบิด สติ เบิ่ง มันสิเป็นลักษณะใด มันสิเป็นข้าวต้มให้บ่ สุกยัง เบิ่ง ทรงคือบ่ มาเบิ่ง มาเบิ่งซอยกัน เอ้า คืออยู่เด้ล่ะ คืออยู่ คืออยู่ แต่ต้องถ่าอีกจักหน่อย บ่ทันได้สุกดีปานใด ถ่าอีกจักหน่อย ถ่าอีกจักหน่อย อีกจักประมาณ 10 นาทีก็คือสิใช้ได้แล้ว แล้วก็พันแบบง่ายๆ ไป แล้วลงหม้ออีก อีกจัก 10 นาทีได้กินเลย บัดทีนี้ก็สิมีทั้งของหวานตบตูดอีก ผู้ใดอยากกินอีหยังก็กิน บัดทีนี้ มาเบิ่ง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่นี่ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เบิ่งดูนี่ ต้องเฮ็ดกินเอาได้ อยู่เมืองนอก อยากกินหยัง สั่งเขาก็จักยามใดสิได้กิน ก็มีอยู่ คนเฮ็ดขายก็ได้ บ่แม่นบ่มี แต่ว่าคันเฮาสั่งหน่อย เขาก็บ่เฮ็ด ก็เสียเวลาเขา เขาก็ต้องท่าคนสั่งอีกเยอะแยะ คันเฮาอยากกินด่วนๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดกินเอง หาเฮ็ดกินเอง มื้อนี้ก็มายามหมู่ มาบ้านหมู่ ก็เลยชวนกันเฮ็ดกินซั้นเด้ บ้านหมู่กับลูกสาวเพิ่น เขาเจ้ากำลังฮอลิเดย์อยู่ โตนั่นบ่ทันได้ฮอลิเดย์ดอก แค่เสาร์อาทิตย์ซื่อๆ หยุดซั้นเด้ ก็กะว่าเฮ็ดอันนั้นกิน เฮ็ดอันนี้กันกินนำ ก็ได้ม่วนกันไปเบิดมื้อเบิดเว็นไปมื้อหนึ่งซั่นตั่ว นี่ก็เฮ็ดงานอีกอาทิตย์เดียว เดี๋ยวก็ได้ holiday แล้ว holiday 3 อาทิตย์ ว่าสิไปเดนมาร์กสิได้ไปบ่ติดโควิด แต่โควิดมานี่โอ้ย ปานติดคุก บ่ได้ไปไสมาไสจักเที่ย ไปก็ยาก มันก็สิได้วัคซีนเข็มเดียว คันได้วัคซีนสองเข็มแล้วก็ไปไสก็สิสะดวกสำบายจักหน่อยอยู่